ชื่อเรื่อง คำสาบาน หน้าศาลาร้าง บรรยากาศ ร้านกาแฟโบราณยามบ่าย ฝนตกปรอยๆ บรรยากาศเหงาๆ นัท มึงว่าผีที่เขาเล่าว่ายืนโบกรถที่เดิมทุกคืนน่ะ เขาไม่เบื่อเหรอวะ ทำไมเขาไม่ไปเกิดใหม่สักที พี่เอก รุ่นพี่ที่ชอบเรื่องลี้ลับ มึงถามดีว่ะนัท คนส่วนใหญ่คิดว่าผีไม่ไปเกิดเพราะบาปหนา แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่น่ากลัวกว่าบาปกรรม คือ 'คำสัญญา' เว้ย มึงเคยได้ยินเรื่องผีสาวแยกศาลาร้างที่ทางไปแม่ฮ่องสอนไหม เรื่องนี้ลุงกูที่เป็นคนขับรถทัวร์แกเจอมากับตัวเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แกบอกว่ามันคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของคำว่า 'ไปไหนไม่ได้' สมัยนั้นทางมันเปลี่ยวมาก ไม่ค่อยมีไฟถนน คืนนั้นลุงกูขับรถทัวร์เปล่า ตีรถกลับเชียงใหม่ ฝนตกหนักตลอดทาง หมอกลงจัดจนมองทางแทบไม่เห็น แกขับมาช้าๆ จนถึงช่วงทางโค้งที่มีศาลารอรถเก่าๆ ตั้งอยู่กลางป่า แสงไฟหน้ารถสาดไปกระทบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนกางร่มสีแดง ยืนนิ่งอยู่ที่หน้าศาลา ท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำ แกใส่ชุดเดรสสีขาวซีดๆ หน้าตาสวยเศร้าๆ โบกมือเรียกเบาๆ ด้วยความสงสาร ลุงกูเลยจอดรับ คิดว่าเป็นชาวบ้านรอรถกลับบ้าน พอเธอขึ้นมาบนรถ บรรยากาศในรถมันเปลี่ยนเลยว่ะนัท อากาศมันเย็นยะเยือกขึ้นมาทันที ทั้งที่ลุงกูปิดแอร์เพราะหนาวอยู่แล้ว เธอนั่งเงียบกริบที่เบาะหลังสุด ตัวเปียกโชก น้ำหยดติ๋งๆลงพื้นรถ ลุงกูมองกระจกหลังถามว่า น้องจะไปลงไหน เธอตอบเสียงเบาหวิว เย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ไปปากทางหมู่บ้านผาแดงค่ะ ลุงกูขับไปเรื่อยๆ ชวนคุยเธอก็ไม่ตอบ เอาแต่นั่งก้มหน้ามองแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย จนกระทั่งถึงปากทางหมู่บ้านผาแดง มันเป็นทางดินลูกรังมืดสนิท ไม่มีบ้านคนเลยสักหลัง ลุงกูจอดรถ เธอลุกขึ้นเดินมาที่ประตูหน้า แต่ก่อนจะลงรถ เธอหันมามองหน้าลุงกู แววตาเธอว่างเปล่า ไม่มีแววของสิ่งมีชีวิต เธอพูดประโยคหนึ่งที่ลุงกูจำจนวันตาย พี่คะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว ลุงกูลงงๆตอบไปว่า วันที่ สิบสี่ กุมภาครับ พอลุงกูตอบจบ เธอก็ยิ้ม แต่มันเป็นยิ้มที่บิดเบี้ยว น้ำตาเธอไหลพรากออกมาเป็นสายเลือด สิบปีแล้ว เขาผิดสัญญา เขาไม่มา ทันใดนั้น ร่างสวยๆ ของเธอเริ่มเปลี่ยนแปลง ผิวหนังขาวซีดเริ่มเหี่ยวยนอย่างรวดเร็ว เนื้อตัวเริ่มแห้งกรังติดกระดูกเหมือนศพที่ถูกทิ้งไว้นานๆ เสื้อผ้าขาดวิ่นกลายเต็มเศษผ้าขี้ริ้ว กลิ่นเหม็นเน่าฟุ้งกระจายเต็มรถ เธอกรีดร้องโหยหวนเสียงดังลั่น กูไปไม่ได้ กูรับปากไว้แล้ว กูต้องรอ ลุงกูช็อก มือสั่น รีบเปิดประตูรถ ร่างเน่าเฟะนั้นกระโจนลงจากรถ แล้ววิ่งหายเข้าไปในความมืดของป่าข้างทาง พร้อมเสียงร้องไห้ที่โหยหวนบาดลึกเข้าไปในกระดูก วันรุ่งขึ้น ลุงกูไปถามชาวบ้านแถวนั้น เขาบอกว่า ผู้หญิงคนนี้ชื่อฝน เธอผูกคอตายที่ศาลาร้างนั้นเมื่อสิบปีก่อน สาเหตุเพราะแฟนหนุ่มของเธอสัญญาว่าจะมารับเธอที่ศาลานั้นในวันวาเลนไทน์เพื่อหนีตามกันไปสร้างครอบครัว ฝนไปรอตั้งแต่เช้า รอจนมืด รอข้ามวันข้ามคืน แฟนเธอก็ไม่มา มารู้ทีหลังว่าผู้ชายรถคว่ำตายระหว่างทาง ด้วยความเสียใจและน้อยใจ ฝนเลยอธิษฐานจิตก่อนตายว่า จะขอรอพี่อยู่ที่นี่ตลอดไป ไม่ขอไปผุดไปเกิด จนกว่าพี่จะมารับดวงวิญญาณเธอไป แล้วเธอก็ผูกคอตาย คำอธิษฐานนั่นแหละนัทคือโซ่ตรวนที่ล่ามเธอไว้ แม้เธอจะตายไปแล้ว วิญญาณเธอก็ยังติดอยู่ในลูปของการรอคอย ทุกคืนฝนตก เธอจะออกมายืนรอ หวังว่ารถสักคันที่ผ่านมา จะเป็นรถของคนรักเธอ ชาวบ้านเคยนิมนต์พระมาเชิญวิญญาณหลายรอบแล้ว แต่พระท่านบอกว่า เชิญไม่ได้ เพราะเจ้าตัวเขาไม่ยอมไป จิตเขายึดติดกับคำสัญญาที่ให้กับคนรัก จนกว่าคนรักของเธอจะมารับดวงวิญญาณเธอไปเอง มึงคิดดูสิ การที่ต้องยืนตากฝน รอคนที่ไม่มีวันกลับมาเป็นสิบปี ร้อยปี โดยที่ไปไหนไม่ได้ มันทรมานกว่าตกนรกขุมไหนอีกนะเว้ยนัท ดังนั้นจำไว้นะนัท อย่าไปเที่ยวสัญญาส่งเดทกับใคร โดยเฉพาะคำว่าจะรักกันตลอดไป หรือว่าจะรอกันตลอดไป เพราะถ้ามึงทำไม่ได้ มึงอาจจะเป็นคนผูกปมเชือกให้เขาไปเกิดไม่ได้ ตลอดกาล